ครับสวัสดีครับ พบกับผมลุงน้อยชาวไร่ครับ วันนี้พามารีวิวเพื่อน รถเข็นมัน ทีมงานของ พี่พล
ขี่รถออกไปเลย
บ้านเปาะสวอง บ้านเปาะสวองนั่นเพื่อน มาดูเครื่องนี้ก่อน อันนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบเพื่อน
มาแต่เขาสั่ง
นี่นะ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวนี่ เอ็ม ซี เค มั้งเพื่อนเนี่ย ตัวนะ ดูคอสาลี่ใหญ่ๆเลย แป้นซางเพื่อน นะ เบรกแห้งเพื่อน เบรกแห้งนะกระบะกว้างๆเลย ยังไม่ได้ลงมือขุดเลยนะ กระบะกว้างๆเลย ตัวรถน่าจะเป็น เอ็ม ซี เค เพื่อน มีกี่คันนะ อันนี้เบรกเลยเดี๋ยวดูก่อนนะเพื่อน เหมือนกันเพื่อนเบรกแห้ง นี่ช่วงล่างแน่นๆเลย เผาใหญ่ๆเลยนะ คันนี้ลูกเตะเดียวนะ คันนี้ยันมาร้อยห้าสิบ คันนี้สองลูกเตะเพื่อนนี่นะ อันนี้เป็นกระทิงเขียเจ็ดสองเพื่อนนะ ทิงหางแดงนะ สองลูกเตะเนี่ย
ไม่เคยเห็นเนี่ยถ่ายรูปเลย
<laughs>
ทำบ้างนะ
สวยๆเลยเพื่อนยังใหม่อยู่เลยนะ ส่วนมากรถเข็นหนัก จะเป็นกระทะอย่างนี้หมดเลยนะเพื่อน นี่นะคันนู้นก็เหมือนกัน ดูกันต่อเพื่อน นี่กี่คันนะ วันนี้มา จอดอยู่งี้ห้าคันนั่นเพื่อนนี่แต่นคันนึง เดี๋ยวแยกไปงุ้นอีกสองคันเดี๋ยวลุงน้อยจะ ตามไปถ่ายดู เดี๋ยวรีวิวตรงนี้ก่อนนะ น่าจะเป็นเบรกแห้งหมด คันนี้ล้อสูงล้อใหญ่ นี่นะลูกคอสาลี่นะ ใหญ่ๆแน่นๆเลย โค้งก็จริงเพื่อนๆลูกเตะเดี๋ยวนะ นี่ยันมาร้อยยี่สิบ
แรกเขาออกที่แบบนี้มัน
มันต้องทำรอยยาวด้วย แล้วก็ใช้หมุนตัว
ถ้าทำใหม่มันต้องเอาไปไว้ข้างล่างนี่ อันนี้มันก็ต้องตัดออกข้างล่าง
จริงล้ำ
สวยๆเลยนะยันมา
แต่มันหมุนได้
ส่วนมากเข็นมันจะใช้ยันมาเพื่อน นี่กี่คันนั่นเพื่อนเนี่ย นี่ท่อหน้าเพื่อนเนี่ยท่อออกหน้าท่องอหน้า นี่นะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวได้ฟังเสียงกัน เสียงใหญ่เสียงทุ้มแน่เพื่อนเนี่ย นี่เป็นยันมาร้อยห้าสิบนะสองลูกเตะเพื่อน ดูวินเนี่ย นะวินสี่ร่อง
ถ่ายทำนัดไปลงเฟซ
สวยๆเลยเพื่อน
แรงไม้เจกันนะไม้แท่งใหญ่เดียว
ก็มันหน่อยเดียวต่อออกไปเดียวนะ
คันนี้น่าจะเป็นเบรกน้ำมันเพื่อนๆเนี่ย
เนี่ย
เบรกน้ำมันเพื่อนกันเนี่ย
ตัดฝาน้ำมันได้ไหมเนี่ย ตัดฝาน้ำมันได้
เดี๋ยวรอนั่นทาง
เจ๊บ้า
ถึงก็ทำไม่ทันแล้ว
สวยๆเลยนะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน
ยายเป็นเรื่องระเบียบ
นี่ก็เป็นอีแตนนะเพื่อน เดี๋ยวดูเครื่องอีแตนกัน ร้อยหกสิบเพื่อนเครื่องนะ เครื่องสวยๆเลย ครับเดี๋ยวพาไปดูอีกสองคันนะ แยกขุดอยู่อีกแปลง ครับ นี่ก็เป็นยันม่านเพื่อนหมายกิ๊กเลยนะ ยันมาร้อยห้าสิบ ส่วนมากพวกเข็นม่านใช้ยันม่านกันเลยเพื่อน โค้งนี่น่าจะเป็น เอ็ม ซี เค สองลูกเตะนี่นะ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวได้ฟังเสียงลั่นๆกันเพื่อนเนี่ย สาลี่ยังสวยๆเลยใหญ่ สูงเพื่อนเนี่ยสาลี่ เบรกกันเบรกแห้งเพื่อนส่วนมากใช้เบรกแห้งนั่นเลยนะเนี่ย เราไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำมันแห้งนะ เมื่อกี้ที่ลุงน้อยรีวิวมาก็มีอยู่คันเดียวเนาะ ที่เป็นคูโบต้านอกนั้นยันมากเลยเพื่อนเนี่ย โอ้เพื่อน ตัวรถรุ่นนี้เขาไม่มีหัวน็อตอย่าง เหมือนของกระทิงนะนี่นะช่วงนี้เขาไม่มีหัวน็อตโผล่มา เป็นแผ่นหน้าแผ่นเรียบๆเลยเพื่อน เนี่ยมีชื่อช่างเลยเพื่อนเนี่ย ดูอีกคันเพื่อนเนี่ยข้างหลังเนี่ย ทีมงานนี้อยู่บ้านเปาะสวองเพื่อนลุงพลเพื่อนเนี่ย ชุดของพี่พลนะ พี่พลบ้านเปาะสวอง นี่ก็ยันมาร้อยห้าสิบเพื่อนนี่ก็ใหม่ นี่น่าจะเป็นวินหน้าห้าติดหกนะเพื่อนนะเอาของลุงน้อยนะลุงน้อยมาชัยเนี่ย แต่คันนี้เป็นลูกเตะตัวเดียวนะเนี่ยโหยังใหม่อยู่เลยนี่อินโดเพื่อนเครื่องอ่ะ เครื่องของอินโดนะ อุ้ยโคกระสุนแทงเพื่อน โครงเป็นโครง กระทิงซูเปอร์ เค เอส รุ่นเดียวของลุงน้อยอ่ะ เพื่อนเห็นคอสาลี่เขาเนาะนี่ ใหญ่เลยใหญ่กว่าแขนลุงน้อยอีก มาตรฐานเลย ดีจังเลย เนี่ยสาลี่ เนี่ยเพื่อนดีจังเลยเนี่ย ตัวของลุงน้อยผุลุงน้อยก็จะต่ออย่างนี้มั่ง ลุงน้อยอยากได้ช่วง ช่วงล่างเขาเนี่ยเพื่อนเนี่ยช่วงดุมเนี่ยนะช่วงดุมช่วงเบรก เบรกก็อยู่ดี เบรกอย่างลุงน้อยก็อยู่แต่ไม่ไม่อยู่ได้เต็มที่ไงสู้อย่างนี้ไม่ได้เพื่อนเนี่ย อันนี้ถ้ารถเบานี่ เบรกได้ ล้อตายเลยเนี่ยลุงน้อยว่านะแต่ลุงน้อยก็ยังไม่เคยขับสักทีนะ อย่างเงี้ยนะ นี่นะช่วงล่างเพื่อนแน่นๆเลยทั้งลงเลย นี่สวยๆเลย สุดซอยเลยเพื่อนเข้ามา มาใต้บ้านลุงน้อยเข้ามานะนี่สุดซอยสุดคอนกรีตแล้วก็มีทางน้อยๆเข้ามา แล้วก็มีป่ามัน ตรงนี้หน่อยนะ และที่กำลังขุดเพื่อนเดี๋ยวดูตอนเขาย่ำทางอีกทีนะ ครับนี่นั่นเพื่อนกำลังเก็บเลยหัวมัน มันเป็นมันน้ำหยดนั่นเพื่อนแต่หัวไม่เคยโตเลย ไม่รู้ว่ามันกี่เดือนแล้วนะ นี่ก็หัวหน้าทีมงานนะพี่พลนะเพื่อน บ้านเปาะสวองเพื่อนน้ำขึ้นนะน้ำแม่น้ำขึ้นเนี่ย น้ำแม่น้ำขึ้น ขึ้นมายันนี่เลยนะ อันนี้เป็นเกาะเพื่อน ขึ้นเยอะเลย ครับเพื่อนๆก็ยังนะยังคนไม่เสร็จเหลืออีกประมาณสักสองร่องนะนะ ยังไม่เสร็จเลยกำลังขุดต่อ สายน้ำหยดเขาไม่ได้เก็บเลยนะเจ้าของเพื่อนๆสายน้ำเต็มเลย ก็กลัวน้ำท่วมมั้งรีบ แต่ลุงน้อยว่าคงคงคงขึ้นไม่ถึงนะเนาะเพื่อนนี่ลืมเมื่อกี้รีวิวไปลืมบอก อันนี้เป็นงาน Make in Thailand นั่นเพื่อน นี่ อันนี้ ผลิตจากประเทศไทยนะ สวยเลยเดี๋ยวมาฟังเสียงกัน ตอนเสียงหอบ นี่นะ Make in Thailand ดูโมเล่เนี่ยเพื่อนก็จะมีสองจุดให้ดูนะโมเล่ Make in Thailand เขาจะเป็นรูๆ แล้วก็นี่ปลายท่อนะปลายท่อจะเป็นสแตนเลสดูง่ายๆแล้วเพื่อน แต่เขาใช้เดิมๆเงี้ยนะเราจะดูง่ายมากเลย เพื่อนเราไปดูอีกคันนะ ครับนี่เพื่อนนี่คันนะ อันนี้ นี่นะอินโด อันนี้อินโดเพื่อน นี่ยังใหม่คลิกเลย เพื่อนปีแล้วมี แซด ทีมานะ ปีนี้ก็เปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนเป็นยันมาหมดเลยเพื่อนเนี่ย นี่อันนี้อินโดดูนะโมเล่ก็จะตัน ตันแล้วก็จะทำอันนี้โดมาทำทำให้โดมายังเยอะเลยเพื่อนเนี่ยเนี่ยเนาะ ทำโดมาเยอะเดี๋ยวดูปลายท่อเพื่อนนี่ท่อของงูนะ ลุงน้อยเรียกเองนะท่อของงู ชุดนี้รู้สึกว่า พี่สันนะคนโคกรถไถทองคำเคยถ่ายนะตอนไปขุดอยู่พิจิตรอ่ะ พอเมื่อกี้ลุงน้อยไปถ่าย อยู่กงห้าคันชุดนู้นเขาบอกว่าเคยเจอพี่สันกับพี่เอนะ เขาไปถ่ายอยู่เพื่อนอันนี้อีกอู่นึงเนี่ยเพื่อน อู่สมพงษ์บ่อถ้ำอันเนี้ย มีหลายอู่เพื่อนแถวบ่อถ้ำอ่ะ แต่ทีมงานนี้ทีมงานก็ ของพี่พลนะอยู่เปาะสวองบ้านเปาะสวอง ครับเดี๋ยวมาดูตอนเขาย่ำทางกันเนาะ นี่นั่นเพื่อน คันเร่ง ใครอยากได้คันเร่งก็ ลองคอมเมนต์เข้ามาหาลุงน้อยนะ เฟซลูกสาวลุงน้อยก็ได้ลุงน้อยลงในช่องชุมชนของลุงน้อยชาวไร่อะ ทักมาในเฟซลูกสาวลุงน้อยได้คันเร่งนะนี่นั่นเพื่อน เร่งสวยๆเลย อู่สมพงษ์นี่จะใช้ช่างพงป่ะไม่รู้นะ ส่วนมาคันเร่งนี่ก็จะสั่งมาจากช่างพง บอกทำเพื่อน ใครอยากได้ก็ทักเข้ามานะ ในเฟซลูกสาวลุงน้อยอ่ะ ครับเดี๋ยวขยับรถ หลบรถไถนั่นเพื่อน หอบไปจังเลยเครื่องเดิมนั่นเพื่อนน่ะ เครื่องไม่ได้ยัดสปริงอ่ะ เนี่ยหอบเพาะๆเลยเพื่อน ยังเก็บไม่เสร็จนั่นเพื่อน เดี๋ยวรอให้เก็บเสร็จก่อน เอาแค่ หลบรถ คือรถไถจะออกไปขุดอีกแปลงนะ เพื่อนมาฟังตัวนี้กันบ้างนะ ตอนนี้ก็ของอินโด ครับนี่นะเพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่ก็เริ่มขุดเลยนะแปลงเนี้ยอันนี้แปลงนั่นเพื่อน แปลงนี้รถเข็นอยู่แปลงนี้ห้าคันครับ คนงานก็เริ่มเก็บกันแล้วเพื่อนเริ่มขุด ดินติดหน้าดูเลยครับเนี่ย หัวก็พอได้เพื่อน แต่ดินติด ครับอันนี้ก็ยันมาเดี๋ยวมาดูกันเพื่อน ยันมา ไทยเพื่อนผลิตจากประเทศไทยแค่นี้ นี่ ที เอฟ ร้อยห้าสิบ นี่นะ นี่ดูโมเล่เพื่อน นี่นะประเทศไทย ร้อยยี่สิบนี่ก็มาดูกันเพื่อน ร้อยยี่สิบก็ประเทศไทยเพื่อนอันเนี้ยผมดูมาเลย นี่นะเลโบประเทศไทยเหมือนกัน ลุงน้อยชอบท่อเพื่อนนะ เห็นไหมเพื่อน ทะเร่งใครสนใจก็ทักเข้ามานะ ในเฟซลูกสาวลุงน้อยอ่ะ อยู่ในช่องชุมชนอ่ะชุมชน เร่งสวยๆเลย ถ้าเพื่อนนี้อีแตนนะรีวิวอีแตนนะเนี่ย คอกบนพับได้นะเพื่อนเนี่ยเห็นไหมมีชั้นในนี้นี่ ช่วงนี้เป็นพับพับลงมาให้ต่ำนะช่วงแรกแล้วค่อยเสริมขึ้นทีหลัง สโลว์เพื่อนเนี่ยเกียร์สโลว์ อ๋อช่วงล่าง มีดัมเพื่อน นี่ดัมเห็นเลย สายดัมนะแต่คันนี้เป็นดัม มีสโลว์มีดัม เครื่องใหญ่ๆเลยใหญ่ๆสวยๆเลย ที เอฟ ร้อยหกสิบ แอล เขียนไว้ว่างั้น โอ้เพื่อนนี่ ปั๊มน้ำมันรุ่นนี้จะอยู่บนนะ เหมือนกับตัวเมื่อวานนะเพื่อน ลุงน้อยไปถ่ายอ่ะวันนู้นนะไม่ใช่เมื่อวานลุงน้อยไปถ่ายวันนู้นเลยที่ รถไถนาเดินตามนะมีอยู่คันนึงอ่ะ ที่ทีมงานของคุณนิรันดร์นะ ที่ว่าคันใหญ่ๆสาลี่คันใหญ่ๆนะ ร้อยหกสิบ เหมือนเครื่องนี้เลยนะ อันนี้ก็เป็นของพี่พลนะ ของพี่พลบ้านเปาะสวองเพื่อน นะสาลี่ น่าจะกว้างพอกันเพื่อนสาลี่เนี่ย ประมาณสองเมตรสองเมตรสิบอยู่ขั้นนี้เนาะ ก็ช่างแถวนั้นเขาต่อ มีหลายช่างเพื่อนแถวนั้นมีอู่ช่างพงมีหลายช่างเพื่อน นี่ท่อนะ ท่อปลายนักจะเป็นหน้าสองครึ่ง โอ้เพื่อนถ้าปลายใหญ่จะดังเสียงทุ้ม นี่ก็ร้อยห้าสิบเพื่อน อันนี้ก็น่าจากประเทศไทยเหมือนกัน ประเทศไทยเพื่อนอันนี้ก็ประเทศไทยเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะ มีคูโบต้ามาคันเดียวเองเพื่อนเนี่ย ร้อยสี่ นอกนั้นยันมากันเลยนะ ยันมาล้วนๆเลย ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ